ผืนดอยนับร้อย ปกคลุมอาณาเขตภาคพายัพกว้างใหญ่ ผืนนาไพศาล ปกแผ่ชีวิตบริบูรณ์ เดียนเบียนฟู นครในขุนเขาทางชายแดน ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ในนามเมืองแถงหรือเทพนคร ผืนแผ่นดินนี้ คืออาณาจักรของเผ่าพันธุ์อันหลากหลาย คือถิ่นกำเนิดสายเลือดหนึ่งแห่งชนชาติไทย แม้ว่าในปัจจุบันเมืองแถงหรือเมืองเดียนเบียนฟู ถิ่นที่อยู่ของชาวผู้ไทดำ จะมีสถานะเป็นเพียงอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งทางชายแดนทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเวียดนาม แต่ทว่า ภายใต้ผืนแผ่นดินของเมืองนี้ก็เต็มไปด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของบรรพบุรุษแห่งชนชาติผู้ไทดำ ผู้สร้างบ้านแปลงเมืองแถงก่อนที่ชื่อเดียนเบียนฟูจะปรากฏขึ้นภายหลัง ชาวผู้ไทดำเรียกภูเขานี้ว่าภูอูวา 10 กิโลเมตรจากตัวเมืองเดียนเบียนฟู ได้มีการขุดค้นพบกลองมโหระทึกที่บริเวณเชิงเขาเมื่อเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2533 ก่อให้เกิดข้อสันนิษฐานว่า บริเวณนี้ควรจะเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชาวผู้ไทดำ สอดคล้องกับตำนานพื้นบ้านเมืองแถงที่ว่า ภูอูวาเป็นที่ฝังพระศพของพระราชธิดาแห่งพระมหากษัตริย์ของชาวผู้ไทดำเมื่อ 2,000 ปีล่วงมาแล้ว
Về cái lịch sử văn hóa của người Thái thì ở đây cũng có từ lâu đời và có thể nói là từ thế kỷ thứ 11 thì đã có cái nền văn hóa và cái tiếng nói riêng rồi văn học riêng thì người Thái cũng đã có.
หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองเดียนเบียนฟูเท่าใดนัก เรียกกันว่าบ้าน30,000เป็นชื่อที่ตรงกับชื่อเมืองในพงศาวดารของชาวผู้ไทดำ คือเวียง30,000ราชธานีของขุนหล่อคำ ปฐมกษัตริย์ของชาวผู้ไทดำ พงศาวดารระบุว่า ขุนหล่อคำได้ตั้งตนเป็นใหญ่ที่เวียง30,000มีไพร่ฟ้าจำนวน 33,000 คน ภายหลังได้เจริญรุ่งเรืองเป็นเมืองใหญ่เรียกว่าเมืองแถง ปัจจุบันเหลือเพียงแนวคันดินที่ยังไม่ได้รับการบูรณะขุดแต่ง สันนิษฐานว่า นี่คือกำแพงเวียง30,000ในอดีต ชาวบ้าน30,000เองก็เชื่อว่าพวกเขาเป็นผู้สืบเชื้อสายจากชาวเวียง30,000นั่นเอง
bản 30,000 tế chầu tế lại พ่อแม่ฮาวามาชิน มี สแค่30,000จก60,000หล่อง บ้านเมืองเตเจ้าหึมบ้านเหงาเมืองหลวง เอโกนเฮง xin làพ่อแม่cứ chiến mà là cái hai bản 30,000 xin thôi khai bản 30,000 là men bảnนั้นอยู่อันกลางตั้งมาเลยเนาะอยู่หน้าเลยเนาะ chính đúng ăn là men vẫn men bản 30,000 khen bê hê nhaiไปบอนเดอเบเฮเปียนบอนเดอ
Xem cái này để xem này nó có gì không? Đây em hỏi anh này. Việc này em muốn lắp.
สถาบันเอเชียอาคเนย์แห่งกรุงฮานอยเป็นองค์กรทางวิชาการของรัฐบาลเวียดนาม ที่ทำการศึกษาวิจัยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของชนชาติต่างๆในเอเชียอาคเนย์รวมทั้งกรณีศึกษาเรื่องชาวผู้ไทยดำ
อันนี้เห็นชัดเลยครับว่าเป็นเชื้อไทย คือข้อที่หนึ่งเรื่องบ้านอยู่เป็นทรงปัญญา บ้านทรงปัญญาก็อย่างบ้านยกพื้นอย่างของเราสูงขึ้นนะฮะ
อาจารย์เหวียนจีธงนักวิชาการประจำสถาบันเอเชียอาคเนย์แห่งกรุงฮานอยเป็นลูกครึ่งลาวเวียดนาม ท่านเกิดที่แขวงสวรรณเขตในประเทศลาว ต่อมาเดินทางมาศึกษาระดับมัธยมในเมืองไทยที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย จบปริญญาตรีที่คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วจึงเดินทางกลับไปทำงานรับราชการในกรุงฮานอยมาจนถึงวันนี้ ปัจจุบันอาจารย์เหวียนจีธงเป็นผู้ที่มีบทบาทในฐานะบรรณาธิการผู้เรียบเรียงพจนานุกรมไทยเวียดนาม และเป็นผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ชนชาติผู้ไทยดำท่านหนึ่ง ซึ่งมีประสบการณ์เดินทางไปศึกษาวิจัยชีวิตวัฒนธรรมของชาวผู้ไทยดำในเขตภาคเหนือของเวียดนาม
แล้วก็การ ทานข้าวอย่างนี้นะข้าวเหนียวนะส่วนมากทานข้าวเหนียว ไม่ข้าวเจ้าหรอกที่จริงไทยจริงๆข้าวเหนียวเพราะว่าอะไรครับ ที่จริงข้าวเหนียวนะเวียดนามก็ที่จริงก็ถือเมื่อก่อนกินข้าวเหนียวเมื่อมาเปลี่ยนเป็นข้าวเจ้าเมื่อ ตอนหลังนี่เองผมว่านะตามความเห็นของผม เพราะว่าอะไรเพราะว่าข้าวเจ้านี่เมื่อประชาชนไอ้ population มันระเบิดขึ้นประชาชนมากนะฮะประชากรสูงขึ้น มันก็ต้องการข้าวมากขึ้นข้าวเจ้านี่มี ผลิตผล มากกว่าข้าวเหนียว ส่วนที่จริงแล้วเราทานข้าวเหนียวนะครับ ถ้าผมเกิดที่ลาวที่สอนเขต ก็มาโตที่ไทย แล้วก็ได้รับการศึกษาที่ไทยแล้วก็กลับมา ลงมาก็ ไปหลังๆสุดถึงจะทำการวิจัยนี่ก็ไปพบชาวไทยดำนะฮะที่ผมบังเอิญผมไม่ได้ไปที่ดินเป็นโฟไม่พบที่ดินโฟแต่ไปพบที่นู่นนะห่างเลียงเซิน นับ1 2 3 4เหมือนอย่างเราโอ้ดีใจเลยครับ <laughs> คืออย่างน้อยที่สุดเอ๊ะอย่างนี้คน เข้าใจกันได้นะฮะแล้วก็เขาขายของอะไรพวกนี้คุยกันได้สนุกดี นะฮะก็รู้สึกว่าคล้ายๆว่าเรา ไปพบพี่น้องโดยเฉพาะผมมานี่ผมมาคนเดียวไม่มีญาติโยมที่ไม่มีใครพอมาเจอคนพูดภาษาไทยอย่างนี้ได้ผมก็ดีใจจริงๆก็รู้สึกดีใจมาก
พยายามบ้าน อ้ายได้กะ
ก็เหมือนกับเรา ไปเจอเพื่อนฝูงญาติมิตรกันจริงๆนะ
ไปแอว ว่าวแอว
คราวนี้ถ้าหากว่าคิดว่าต้นตอของไทยเราอยู่ที่นี่มันก็ก่อนศตวรรษที่13ตั้งเยอะก่อนรามคำแหงเยอะใช่ไหมครับ Qua cái nghiên cứu về
ศาสตราจารย์ โตงอกแทงเป็นนักวิชาการชาว
bài hát Thái đen
เวียดนามอีกท่าน
thì anh thấy là người Thái đen là có phải là cái người
หนึ่ง ที่ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมชนชาติผู้ไทยดำ
gốc gác không?
Tôi nghĩ rằng họ là một trong những dân tộc Những nhóm Thái giữ được nhiều yếu tố Thái cổ nhất. Tôi nghĩ là như thế. Còn họ có phải là con cháu của những người gốc gác các tộc Thái không thì tôi không dám đảm bảo. Nhưng mà theo truyền thuyết mà tôi được biết, bởi vì tôi có sống, tôi không đi được nhiều, nhưng mà tôi đến Săm Nưa, tôi đến tỉnh Hô Phan, tôi có sang bên Choang, rồi tôi có tiếp xúc với lại những người ở Sip Song Pana về, rồi tôi cũng đã được đến Savannakhet. Thì một số những cái tộc mà người Lào người ta gọi là Phù Thay ấy, thì đều nói rằng họ có nguồn gốc từ Mường Thẻng.
อาณาเขตเมืองแถงหรือเดียนเบียนฟูในสมัยหนึ่ง มีชื่อเรียกว่าแคว้น12จุไทย หรือ12ผู้ไทย หมายถึงดินแดนที่มีชาวผู้ไทยอาศัยอยู่ใน12เมืองใหญ่ๆ กินอาณาบริเวณตอนเหนือของเวียดนามติดต่อกับเขตใต้สุดของจีน ต่อมาแคว้น12จุไทยถูกแบ่งออกเป็น2ภาค คือภาคที่ติดกับพม่าและจีนเรียกว่าแคว้น12ปันนา เป็นอาณาจักรของชาวไตลื้อปัจจุบันคือเขตปกครองตนเอง12ปันนา อีกภาคหนึ่งอยู่ติดกับจีนและเวียดนามยังคงเรียก12จุไทย เป็นถิ่นฐานของชาวผู้ไทยดำผู้ไทยแดงและผู้ไทยขาว มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองแถงหรือเดียนเบียนฟู เดิมดินแดน12จุไทยมีสถานะเป็นเมืองสามฝ่ายฟ้า คือขึ้นกับจีนบ้างเวียดนามบ้างลาวบ้างตามแต่สถานการณ์ ภายหลังดินแดนนี้จึงตกเป็นของเวียดนามในปีพุทธศักราช 2431 ในขณะที่12ปันนาตกเป็นของจีนไปในที่สุด จนถึงปัจจุบันนอกจากชาวไตลื้อและชาวผู้ไทยแล้ว ยังมีกลุ่มชนที่เกี่ยวดองทางภาษาและวัฒนธรรมกับคนไทยอีกหลายกลุ่ม ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในเขตแดนตอนใต้ของจีน และตอนเหนือของเวียดนาม เช่นชนชาติจ้วง ชนชาติปู้ยี ชนชาติต้ง ชนชาติสุย ชนชาติหลี และชนชาติเกอลา ชนชาติเหล่านี้อยู่ในกลุ่มตระกูลภาษาไทยแต่รับเอาอิทธิพลวัฒนธรรมจีนมาผสมผสานค่อนข้างมาก จึงกล่าวได้ว่ายังคงเหลือเพียงชาวผู้ไทยดำในเวียดนามเหนือและชาวไตลื้อ12 ปันนาในภาคใต้ของจีน ที่มีเอกลักษณ์ทางภาษาและวัฒนธรรมใกล้เคียงกับคนไทยในประเทศไทย โดยเฉพาะไทยล้านนาในภาคเหนือและไทยอีสานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จนเกิดข้อสันนิษฐานว่าพวกเขาคือต้นตระกูลของคนไทยและภาษาไทย ในพงศาวดารล้านช้างของชาวลาว ซึ่งถือเป็นกลุ่มชนในตระกูลไทยหรือไตอีกกลุ่มหนึ่ง ระบุไว้ว่า ต้นตระกูลของชาวลาวคือขุนบูลม หรือขุนบรม ตำนานขุนบรมกล่าวว่าท่านเป็นเทวดาที่พระยาแถนส่งมาดูแลโลกมนุษย์ให้มีอันนุ่งอันกิน โดยลงมาครองเมืองแถงต่อจากขุนลอคำ ขุนบรมมีโอรส7พระองค์เมื่อโอรสเติบใหญ่ก็ส่งไปก่อตั้งอาณาจักรใหม่ขึ้น7แห่ง คือขุนหล่อโอรสองค์ที่หนึ่งไปก่อตั้งอาณาจักรล้านช้างหลวงพระบาง ขุนยี่ผาลานโอรสองค์ที่สองไปก่อตั้งอาณาจักร12ปันนา ขุนสามจูสงไปสร้างบ้านแปลงเมืองณดินแดนหัวพันทั้ง5ทั้ง6ปัจจุบันคือแขวงซำเหนือของลาว ขุนสายผงไปสร้างเมืองโยนกซึ่งต่อมาเป็นอาณาจักรล้านนาไทย ขุนง่วอินไปสร้างเมืองอโยธยา ขุนลกกลมไปสร้างเมืองในดินแดนรามันสันนิษฐานว่าต่อมาเป็นเมืองหงสาวดีในดินแดนพม่า และขุนเจ็ดเจืองโอรสองค์ที่7ไปสร้างเมืองพวนหรือเมืองเชียงขวางบริเวณดินแดนทุ่งไหหินในลาวปัจจุบัน ถึงแม้เรื่องราวดังกล่าวจะเป็นเพียงตำนานแต่ก็ได้สะท้อนความเชื่อที่ว่า กลุ่มชนในตระกูลไทยลาวที่อยู่ในอาณาจักรต่างๆในดินแดนสุวรรณภูมิ ก็ล้วนเป็นญาติพี่น้องร่วมบรรพบุรุษเดียวกัน ศาสตราจารย์พระยาอนุมานราชธนหรือเสถียรโกเศศนักปราชญ์ของไทยได้เขียนไว้ในหนังสือเรื่องของชาติไทยตอนหนึ่งว่า ดินแดนเหล่านี้ถ้าไม่พูดถึงการแบ่งแยกอาณาเขตเป็น4ประเทศโดยลักษณะทางการเมืองแล้ว ก็จะเป็นแผ่นดินติดต่อถึงกันโดยตลอด เท่ากับเป็นผืนเดียวกัน ซึ่งมีชนชาติไทยอาศัยอยู่มาก ดร.วิลเลียม คลิฟตัน ดอตหรือหมอดอตมิชชันนารีชาวอเมริกันซึ่งเข้ามาทำงานเผยแพร่ศาสนาในจังหวัดเชียงรายช่วงปีพุทธศักราช 2452 ถึง 2466 หรือราว 80 ปีมาแล้ว ท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีความสนใจใฝ่รู้เรื่องราวความเป็นมาเกี่ยวกับชนชาติไทย จนถึงกับได้ออกเดินทางไปสำรวจชีวิตความเป็นอยู่ตลอดจนภาษาและวัฒนธรรมชนเผ่าไทยในเอเชีย ตั้งแต่เมืองเชียงตุงในพม่าไปจนถึงมณฑลยูนนาน กวยเจากวางสี กวางตุ้งในประเทศจีน รวมถึงดินแดนตอนเหนือของประเทศเวียดนามนับเป็นระยะทางหลายพันกิโลเมตร ทำให้ท่านได้ประสบการณ์และข้อสรุปตอนหนึ่งว่าการเดินทางไปพบผู้คนตามเส้นทางดังกล่าวท่านสามารถใช้ภาษาในการติดต่อสื่อสารได้ด้วยภาษาเดียวคือภาษาไทย
ในหลักฐานทั้งหลายที่เรานักประวัติศาสตร์ นอกประเทศไทยส่วนใหญ่นะครับรวมทั้งนักภาษาศาสตร์ด้วยก็เห็นตามเกตนี่กับคุณชำเรนที่นั่งอยู่นี่นะครับว่าคนไทยเข้ามาจากทาง เวียดนามต่อกับกวางสีนะ
อย่างไรก็ตาม
มีหลักฐาน
แม้ผลงานการสำรวจของหมอดอต
อยู่อย่างหนึ่งว่า
จะยังไม่ได้ข้อสรุปที่เด่นชัดเกี่ยวกับถิ่นกำเนิดของชนชาติไทย
อย่างสมมติว่าปีที่เราเรียกว่าปีหนไทยอะไรเนี่ยที่เรา
แต่ก็ได้สร้างคุณูปการอย่างใหญ่หลวง
ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะดูว่าคนไทย
ต่อวงวิชาการประวัติศาสตร์ในเวลาต่อมา
เราไปดูที่โขนละครว่านุ่ง
โดยเฉพาะได้สร้างความตื่นตัวในบรรดานักประวัติศาสตร์ชนชาติอย่างมาก
ได้เคยเป็นผู้ดำเนินการอภิปรายเรื่องนี้ครั้งหนึ่ง เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว
งานของหมอดอทนี่นะคือท่าน จริงๆแล้วเวลาที่ท่านเขียน หนังสือนี้ขึ้นมาเนี่ยดิฉันคิดว่า ถ้าในแง่ของ ข้อมูล ว่ามีคนชนชาติไทยอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ยดิฉันคิดว่าเป็นประโยชน์มากเพราะว่า ถ้าจะพูดแล้วก็คิดว่าเป็นการที่กระตุ้นนะฮะให้คนไทยทั้งหลายทราบว่ามีคนที่ มีความเป็นไทยหรือมีลักษณะความเป็นอยู่มีภาษาเหมือนกันกับเราเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างเป็นการที่กระตุ้นทำให้เกิดการค้นคว้าต่อมาแต่ว่าที่ท่านสรุปในเรื่องที่เกี่ยวกับ ว่าเรามีแหล่งกำเนิดอยู่แถวเสฉวนอะไรพวกนั้นเนี่ยที่คิดว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นตอนที่นักวิชาการก็ต้องพิจารณาด้วยความระมัดระวังแล้วก็ มันเป็นเรื่องที่จะต้องอาศัย หลักฐานจึงจะยืนยันได้นะคะสำหรับตรงนี้ดิฉันคิดว่า เราก็ต้องพิจารณาข้อเสนอของท่านแต่ข้อมูลนี้ดิฉันคิดว่าจะเป็นประโยชน์
อาจารย์ทองแถมนาถจำนงเป็นนักวิชาการอีกท่านหนึ่งที่ใฝ่ใจในงานศึกษาค้นคว้าเรื่องชนเผ่าไทย
อ่านครั้งแรก ช่วง
และมีประสบการณ์เดินทางไปสำรวจถิ่นที่อยู่ของคนไทยในดินแดนตอนใต้ของจีนมาแล้ว
ตอนจะเล่าเรื่องที่ไป มณฑลกุ้ยโจวนะฮะ กุ้ยโจวนี่ใน เรื่อง ชนชาติไทยของมอดอสก็กล่าวถึงแต่ว่ามอดอสเองไม่ได้ไป มอดอส คัดลอกที่คนอื่นเขียนไว้มาลง ว่ามีคนไทยอย่างนั้นอย่างนั้นไงฮะ ผมก็ไปดู ถ้า คือแรกๆก็แปลกใจเหมือนกันเพราะเขานุ่งกระโปรง เครื่องแต่งกายเขามันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าอะไรที่จะมาคล้ายไทยเลยผมไปเนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่ไป เขาก็งงเราก็งงภาษาที่พูดกันนะฮะเข้าใจง่ายกว่าที่ผมพูดกับจ้วง ทั้งนั้นที่เขาอยู่เหนือขึ้นไป ยกตัวอย่างคำ กูไป มึงอยู่ คือสำเนียงเนี่ยพูดถึงสำเนียงเนี่ยเขา มันใกล้เรามากกว่า เราอย่าเอาภาพพจน์ความเป็นไทยใน ประเทศไทยนี่เป็นตัวตั้งเป็นกรอบขึ้นมานะฮะเพราะว่าไม่งั้นเราจะงง ไปเห็นการแต่งกายของ ชนบางกลุ่มบางพวก หรือวัฒนธรรมความเชื่อของเขา นะฮะ เรามักจะพูดกันว่าเอกลักษณ์ไทยก็เป็นอย่างนี้แล้วก็นับถือพุทธอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าอย่างกลุ่มคนไทยคนที่พูดภาษาไทยในจีนเนี่ยเขาก็จะมีวัฒนธรรมของเขาอีกอย่างหนึ่ง
ถึงวันนี้พรมแดนความรู้เกี่ยวกับถิ่นกำเนิดของชนชาติไทย ก็ได้ขยายออกไปอย่างกว้างขวาง สมมติฐานที่เคยยึดมั่นกันมาในอดีตถูกหยิบยกมาพิจารณาใหม่อย่างรอบคอบและเปิดใจกว้าง แนวโน้มความเชื่อเก่าๆถูกเปลี่ยนแปลงไปด้วยข้อมูลและหลักฐานใหม่อีกมากมาย เพื่อคลี่คลายข้อสงสัยว่า ชนชาติไทยมาจากไหน และอยู่ที่ไหนกันบ้าง
สำหรับทฤษฎีแรกที่ว่าไทยมาจากทางเหนือนั้นแต่เดิมก็ว่ากันว่ามาจากภูเขาอัลไตในมองโกเลียโน่น แต่ว่าศาสตราจารย์ขจรสุพนิชก็ได้ปฏิเสธแล้วว่าเป็นไปไม่ได้ที่คนไทยจะ ข้ามทะเลทรายลงมา สักแสนนึงอาจจะลงมาถึง แม่น้ำแยงซีเกียงนี่อาจจะเหลือสัก6 คนเท่านั้นเพราะว่า กลางวันนี้นะฮะ น้ำก็เดือดแต่กลางคืนนี้ก็เย็นอยู่ใต้จุดน้ำแข็งเดินทางมาไม่ไหวแน่ ทีนี้ก็ทฤษฎีที่สองก็ได้ว่า คนไทย อยู่ที่น่านเจ้ามาก่อนนี่เขาก็ได้พิสูจน์ว่าไม่เป็นความจริงคนไทยคงจะเป็นแต่เพียงชนกลุ่มน้อยอยู่ที่นั่นเท่านั้นแต่ว่า นักภาษาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ต่างประเทศในปัจจุบันนี้นะครับส่วนมากเชื่อว่าคนไทยนั้นคงจะมาจากแถวกวางสี ต่อกับเดียนเบียนภูคืออาจจะอยู่เหนือเส้นเขตแดนระหว่างจีนกับเวียดนามหรือบนเส้นเขตแดนหรือใต้ลงมานิดหน่อย ก็อันนี้เป็นทฤษฎีที่ คนเชื่อถือมากที่สุดในขณะนี้คือทางภาษาศาสตร์นะเขาบอกว่าถ้าภาษาอยู่ที่ไหนนานๆก็ย่อมจะมี ความปรวนแปรมากกว่าภาษาที่เพิ่งไปอยู่ใหม่ๆเพราะฉะนั้นในถิ่นที่เป็นถิ่นกำเนิดของไทยนั้นก็ควรจะมีภาษาถิ่นอยู่มากมาย
พ่อแม่เฮาโต เมืองแถงนี่แล้วแต่เจ้าแล้วล่ะเมืองแถง แต่giải phóngมาแล้วchính phủเขาแค่là Điện Biên Phủ.
มีก็กินข้าวเหนียว บ่มีเราก็กินข้าวเจ้า
Sử tay lầm thì chăn đợi nè. ความกับความใต้ลำ จื้อข่อยก็ แต่เจ้าข่อยก็หาเตจัวปอจัวแม่ก็หาเมนใต้ลำ